สวัสดีะนะย่าโยทั้งลายก็ดีแล้วแี่เ,เกิดมาวัดวัดหมายถึงความวัดในใจของเราว่า,าเรามีความมีที่ดีขึีเวลานี้30มสิบเว่าทำแบบแคนาดาล็สี่ส อันนั้นไม่ไหวบวกอย่างมากก็25อะไรอย่างนี้เป็นตน้นทีนี้อย่างประเทศไทยเราเนี่เวลานี้โดยอินทนนท์ก็เหลือสามแล้วก็กรุงเทพก็บ้าส8บ9 7.8อันนี้หมายความถึงการวัด แคนี้เรามาวัดว่าเรามีสินที่ก่อในจำนวนสินห้าก่อไม่ฆ่าตั์เราเราละได้ไม่สม่วยของเขาเราละได้ไม่ประพฤติชนิดนักด่าเราละได้ไม่พัวพกหลอกลวงเราละได้ไม่กินหล้าเมาสุรายยาเสพติดเราละได้ ถ้าล่าได้อย่างนี้คนมนคางคมวัดมีดีกรีขึ้นแล้วคือคนเราเนี่ยเอาปกติจะมีสามสิบเจ็ดดีกรีเราก็ไม่เป็นไข้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสิ่งห้าไม่จำเป็นต้องไปสมทานกับพระไม่จำเป็นต้องไปหากับใครที่ไหน เราปฏิฐานตัวเราเองว่าวันนี้เราในสิลห้าตลอดวันวันนี้เรามีสิลห้าตลอดวันศีลน,นั่นะก็เป็นบุญชนิดหนึ่งในจำนวนสามข้อบุญนี้เกิดด้วยการให้ทานบุญเกิดด้วยการศักษาศีลบุญเกิดด้วยการภาวนา ที่นี้การบริจาคเราได้ทำไปแค่ไหนเพียงไรการบริจาคนั้นในจำเป็นที่ว่าเราจะต้องทำกับพระอย่างเดียวเราบริจาคเพื่อสาธารณะประโยชน์ทุกสิ่งบริจาคกเกิดเปนเ็นการกุศลั้งนั้นในการบริจาคนั้นเขาว่าคนที่บริจาคนะมีเมตตาเพือมีเมตตาธรรม เมื่อตนได้รับความสุขแล้วก็แบ่งความสุขั้งตนให้แกู่้อื่นเรามีฐานะดีแล้วเราก็ช่วยเหลือประชาชนหรือช่วยเหลือวัดวาอารามช่วยเหลือคำจุนพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าการให้ทานการให้ทานนี่เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพระเวชนดร เรามีการเรียกาาประธานบารมีทานบารมีพระอ,องค์ก็บริจาคเินหมดท้องพระคำแล้วก็ถูกไล่ไปอยู่เขาหลวคนแต่แหแล้วก็สลาบลวงสลาปรญยาในที่สุดแล้วองค์ก็กลับข้นมาสวยราชตำเกาแล้วก็กวตกำ ทำตาทำทานต่อไปการทำทานนั้นเราไม่แต่ทำเกินตัวเราทำเกินตัวไปแล้วมันมีความเดือดร้อนไห้เราเรามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากอยู่ที่ศรัทธาถ้าหากว่าศรัทธาแก่กล้าแล้วทำน้อยก็ไม่ได้มากแต่คนที่ฉลากมีเบื้องหลังมีผลประโยชน์ อะไรต่ตางๆเหล่านี้ <S <S <an> <S ก็ทำให้ลดอ,อานิสงส์ลงไปอย่างแรกก็ตามการให้ทานเ,เป็นเนื้อนาบุญเยอะเรว่าเป็นคนทางไม่เกิดบุญอย่างนั้และการรักษาศีลที่เรารักษาศีลห้าได้แล้วเราก็อยากจะพัฒนาตัวเราเองเราก็แฝหาโอกาสามาทานชี้แนแปดผมมาทานชิ้แนแปดเกิดจากพระวันพระ บางที่บางคนก็เอาวันรับวันทงวันสงวันรับวันนี้รับสิบแปดแล้วก็วันทมงก็คือมีสิ่งครบท่วนยี่สิบสี่ชั่วโมงวันสงก็คือวันนี้เราเลิกปะการรักษาสิบแปดแล้วอย่างนี้การักษาสิแปดนั้นมีเรื่องเล่าให้ฟังว่ามี ลูกจ้างเศรษฐีลูกจ้างของอน,นาธบินที่กเกษตรีเขาเข้าไปสมัครงานใหม่ๆเมื่อเข้าไปสมัครงานใหม่ๆแล้วเออก็ไปทาํางานตามธรรมดานี่ยคนงานของเศรษฐีนี่วันพระเขาจะรักษาสิบแปดกนหนดเศรษฐีให้โอกาสทีนี้ตัวไปใหม่ ก็ไม่รู้จักรับสินว่ารับสินแปจะทำยังไงก็ไปทำงานทั้งวันเ่อไ,ไปทำงานทั้งวันแล้วกลับคืนมารับประทานอาหารเห็นทุกคนไม่เห็นรับประทานอาหารบอกว่าเขารักษาบทสวดหมดแล้วแกก็จึงได้บอกว่าครับเจ้าขอรักษาบทสวดด้วยคืึนหนึ่งก็ยังดี พอขึ้ sì, นมาบวสดเขาต้องแต่ตอนเย็นนี้ไปถึงเช้าก็เป็นอันาวันนั้นไม่ได้รับทานอาหารพอใกล้จะที่จะใกล้จะแก่แก่ก็ตายเพราะว่าจะเป็นลมายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาเรียกว่าอากาศาเทวดา ท่านั้นมีพระฤาษี500ห้าห้าร้อยออกมาจากอากาศมาเจอกันเข้าก็เป็นถามเทวดาว่าทำไมฉันได้มาเกิดเป็นเทวดาบอกว่าได้ทำการรักษาศีลถึงปไตยจรณาคมมีพระพุทธธรรมสมเป็นตน้นฤาษีก็ถามว่าพระพุทธเจ้าบัดมังเกิดขึด้นแล้วเหรอ มันเกิดขึ้นแล้วเดษีก็ได้ลาเขวดาแล้วก็ไปพบพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้เกิดความธรรมได้จำเป็จเป็นพระอรหันต์ไปนี่คือแม้มาวารักษาขึ้นโดยตัวตน้ารักษาเอมโดสตตมันก็ยังได้มากขนัาดเพราะฉะนั้นในทางให้เกิดบุญเนีทั้งสามอย่างในที่สุดก็คือการภาวนา การภาวนาเนี society, ism, mm ่ยอย่างน้อยที่สุดว่าคนอย่างน้อยที่สุดเลกน้อยที่สุดนะเท่าอายุของเราจะมีปี2 0 3สปีก็นึกยี่สอครั้งต่อวันส0บวันก็ได้ส0 0ร0อรอยวันก็ได้3,000นเนี่ยนี่ก็คือการทำการภาวนาทีนี้จะาหากว่าเรามีความตั้งใจมากขึ้นไปกว่านั้น เราก็ภาวนาจะเกินกว่าอายุสสิบเท่าหรือ,อยังไงก็เป็นห้านาทีสิบนาทีตลอดจะทงได้ถึงสามสิบนาทีก็ถือว่อาดีเมื่อภาวนาแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เราเนึพอพกอบุรขเราเราเนึกอบุญมันเป็นบุญเป็นบุญกุศลนึกอบรทำเดียวต่านั้นก็ยังเป็นบุญแล้วเหมือนกันครับ ในตานในตานเขาไปลานเนี้อเบอกปลามาก็จะทำมจมหมดอายุก็จะตายฟรีพระก็เลยขึ้นไปบอกพุโทโธให้แกกนนึกพุโทโธได้คำเดียวแกก็ขาดใจตายแล้วแกก็เะเกิเด,กเ,ดกเป็นเทวดาอยู่บนชั้นสวรรค์อันนี้ท่านแสดงถึงมานนสมส์ตของาราวนา พราะว่าการภาวนะาเป็นปหนทางเดียวที่ทำให้เกิดพลังจิตเมื่อเกิดพลังจิตเราก็สามารถควบคุมพลังจิตเราได้พลังจิตเราก็สามารถควบคุมจิตเราได้เมื่อควบคุมจิตเราได้แล้วจิตก็ไม่เผล่เพราะถ้าหากว่าเผล่สมาธิก็ช่วยยับจัางไว้ไม่ให้เผล่แล้วก็ มีสุคติเป็นที่ไปแน่นอนถ้าหากว่าเราได้ทำสมาธิไปจนเกิดความชำนาญชำนาญมากเข้าเนี่ยมันเพียงแต่หยุดหมาย,วาวายความว่าหยุดความนึกคิดเป็นสมาธิทั้ทีในเหมือนกับคนที่เขาเพิ่งทำใหม่ๆถ้าทำใหม่ๆเขายังไม่ชำนานเขากว่าจะนึกโตได้กว่าจะอะไรได้กว่า ต้องเสียเวลาไประยะยแต่คนที่จำนาญแล้วเนี่ยอพอหลับตาปุ๊บพุโทโธกมาเองเพราะฉะนั้นเวลาใกล้ชีวิตจะดับขันนี่พุโทโธก็มาเ,เองแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจต่ก็มาเองเพราะว่ามันอยู่ที่ใจของเราแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแก่เราใน รบนี้และรอบหน้าก็มีบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่ขึ้นแก่เราในชาตินี้นะาตินาสวัสดี <c oughs> รบับฟองกันนะ